วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับการให้นมลูกแบบ 4K ที่คุณแม่หลายคนอาจสงสัยว่าจะทำให้ประสบการณ์การเลี้ยงลูกดีขึ้นได้อย่างไรการให้นมลูกไม่ใช่แค่การป้อนนมเท่านั้น แต่เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรักความผูกพันและสุขภาพที่ดีสำหรับทั้งคุณแม่และลูกน้อยการเลือกสถานที่ที่เงียบสงบและสบายเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้คุณแม่และลูกสามารถผ่อนคลายได้เต็มที่การใช้กล้องหรืออุปกรณ์ 4K เพื่อบันทึกช่วงเวลานี้อาจช่วยให้คุณแม่สามารถย้อนกลับมาดูท่าทางการให้นมได้และปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ในครั้งต่อไป คุณแม่ควรใส่ใจกับท่าทางของลูกขณะดูดนมโดยตรวจสอบให้แน่ใจว่าปากของลูกครอบหัวนมได้พอดี เพื่อป้องกันการเจ็บหัวนม และให้ลูกได้รับนมเพียงพอการดื่มน้ำมากๆ และพักผ่อนให้เพียงพอก็เป็นอีกสิ่งที่สำคัญ เพราะร่างกายคุณแม่ต้องใช้พลังงานมาก ในการสร้างน้ำนมหากคุณแม่รู้สึกว่าการให้นมมีปัญหาเช่นน้ำนมไม่เพียงพอหรือเจ็บหัวนมควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการให้นมลูกทันที อีกหนึ่งเคล็ดลับคือการสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายเปิดเพลงเบาๆสูดหายใจลึกๆ จะช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซินทำให้การไหลของน้ำนมดีขึ้นสำหรับคุณแม่ที่ต้องการปั๊มนมควรเลือกปั๊มนมที่เหมาะสมกับร่างกายทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกครั้งและเก็บน้ำนมในภาชนะที่ปลอดภัย การให้นมลูกเป็นประสบการณ์ที่สวยงามอย่ากดดันตัวเองเกินไปทุกคนมีเส้นทางการเลี้ยงลูกที่แตกต่างกันขอให้คุณแม่ทุกคนสนุกและภูมิใจกับทุกขั้นตอนในการดูแลลูกน้อยนะคะ